สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหวยหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านแยกแต่ละรอบนะคะ พี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ว่า เอฟ ซี สามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบในแต่ละวันนะคะพี่น้อง เรามาดูนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า เข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ ยี่สิบเก้า ใจให้เด่นรอบเช้า แปด และ เจ็ด เด่นรอบบ่าย หนึ่ง และ ศูนย์ รอบเช้าบนมา สอง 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 ล่าง เจ็ด ศูนย์ วันนี้เข้าคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เนาะพี่น้องรอบบ่ายหลุดนะคะทุกคนจะให้ หนึ่ง และ ศูนย์ บนมา หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า ล่าง เก้า สาม นะคะทุกคนมา แปด ของรอบเช้านะคะทุกท่านค่ะวันนี้เลขเด่นประจำวัน หก กับ หนึ่ง หลุดหมดนะคะทุกคนนี่เคกอีก็หลุดหุ้นจีนก็หลุดนะคะทุกคนวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นประจำวันจะมาดีวัน วันจันทร์กับวันพฤหัสเดี๋ยวพี่น้องจากที่ใจสังเกตนะคะทุกคนค่ะพี่น้องก็แล้วแต่มักดอกค่ะแล้วแต่มักมักก็ตามใจได้บ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เด่นนะคะทุกคนอยู่ที่สองและหนึ่ง มาดูคู่ความน่าจะเป็นสองสี่ สองสาม สองสอง สองเจ็ด สองแปด สองศูนย์ หนึ่งค่ะทุกคนหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสาม สี่ค่ะทุกคน สี่สอง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ สี่ห้าค่ะ สามค่ะสามสี่ สามสอง สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สามเก้าค่ะทุกท่านนี่คือ คู่ความน่าจะเป็นนะคะทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะสองหนึ่งสี่สาม สองสี่สองสามหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งสาม สี่กับสามรอบบ่ายสี่สองสี่หนึ่ง สามสี่สามสองสามหนึ่งนะคะนี่คือคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยทุกคู่นะคะทีนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ดูเผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสองสองและเจ็ดเจ็ดด้วยพี่น้อง สำหรับเลขสองและเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้องพิจารณาดูได้เลยนะคะทุกท่านคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นสองสองสองเจ็ดติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ หนึ่งค่ะหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดติดคู่ตัวเด่นหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะสี่กับสามรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดเป็นสี่สองสี่เจ็ด สามค่ะสามสองสามเจ็ด ติดคู่ตัวเด่นสามสองสองสามนะคะทุกท่านเป็นยังไงพี่น้องมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะทุกท่านคะคู่ที่ใจจับให้ที่ใจวางไว้ให้ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะแล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะคะพี่น้องพิจารณาชอบได้เลยหรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจ อยากจะสามารถจับใหม่จับใหม่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่มักนะคะพี่น้องคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะทุกคนค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นจีนวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ